ตอนเครื่องทำต่อให้เสร็จ
อืมมันก็น่าจะใช่อะนะแบบนี้
หืมอ๋อ อ้าวทำการบ้านอยู่เหรอแหมแปลกจังเลยนะอาจจะอ้าวทำผิดนี่นะอ้าวผิด
เฮ้ยชักง่วงแล้วสิไปทำอย่างอื่นแก้ง่วงก่อนดีกว่า
อะไรกันเล่าเพิ่งจะได้ข้อเดียวเองนะนายเนี่ยไม่ไหวเอ้ยเอ้ยเอ้ยโนบิตะ
สมุดวาดภาพอ๋อนี่ไงแล้วก็สีเทียน
เอออ่ะ
วาดรูปเล่นดีกว่า
อ้าวไม่ทำเลขซะแล้ว
อื มอย่างนี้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 อืมอืมต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อืมโอ้ยวาดไม่ค่อยได้เรื่องเลย ดูแล้วไม่รู้ว่าวาดอะไรกันเลิกดีกว่า
อ้าวปะโถเอ้ย
เออไม่เอาละ
เฮ้อไม่ไหวแฮะ
จริงด้วยจัดชั้นหนังสือบ้างดีกว่า
เออดีดีดี
เออเอาละ การ์ตูนอยู่ตรงนี้แล้วก็นิทานก็วางไว้ตรงนี้ เอาแยกกันเอาไว้แบบนี้ เล่มนี้ก็การ์ตูน เออเออตรงนี้ก็นิทานทางนี้ก็เล่มนี้ก็ อ้ายยังเหลือตั้งเยอะเลยอ่ะโอ้โห จัดไม่หมดแน่เลยไม่ไหวไปเล่นข้างนอกดีกว่าแล้วมั้งแบบนี้เสียเวลาชะมัดเลยไปละ
อ้าวยังแขละอยู่เลยโนบิตะเดี๋ยวก่อนโนบิตะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ทำแต่ละอย่างให้มันเสร็จก่อนที่แล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนะ
ไอ้
เออแย่จังเลย
เออ
อะไรเหรอฮะแม่
อืมก็พ่อน่ะสิบอกว่าลืมของให้เอาไปส่งที่บริษัทให้หน่อยนะ
เอาแม่ก็ไปให้พ่อสิ
แม่ทำกับข้าวยังไม่เสร็จเลยนี่นา
อ๋องั้นเหรอ
อ๋อแม่ครับถ้างั้นม่อนช่วยเองครับแม่เอาไปเถอะครับ
เอ๊ะ โดราเอมอนไม่เป็นไรแน่เหรอ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับแม่ไปได้เลย
เหรอ
อืม
งั้นฝากด้วยนะจ๊ะ
แปลกแฮะ โดราเอมอนนายทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นนะดิ
เอาแล้วจะทำไงอะ
ฮ่านี่ไงเครื่องทำต่อให้เสร็จ
เครื่องทำต่อให้เสร็จมันคืออะไรเหรอ
เครื่องนี้นะมันจะช่วยให้ทำให้ของที่ทำค้างเอาไว้ให้ทำต่อให้จนเสร็จเรียบร้อยเลยเอาถ้างั้นมาเริ่มกันเลยนะ
อืม
อ้าวมีมันฝรั่งแล้วก็หอมหัวใหญ่แครอทเนื้อวัวแล้วก็
แม่ทำอะไรก็ไม่รู้อะ
ถ้างั้นจัดการเลยดีกว่านะเอา เจะเอ้ย ชะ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 
ฮะ
ชะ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  เออเออเออ โอ้โห เออเอา เฉือนเจือนเจือนเลยดิ
อืม
ปรุงให้อร่อยเอาเข้าไปนี่ ต้มเลยต้มให้เปื่อยนี่เฮ้ยหอมจังเลย
อื มหอมจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยว อ่าคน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 
โดราเอมอนเสร็จหรือยังอะ
อ่าไหนดูที่ดูที่แหมซุปหน้าอร่อยชะมัดเลยละ เอ้ย
เฮ้ยจริงด้วยเนอะ งั้นขอเยี่ยมหน่อยนะ
อ่ะไอ้เจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ยทีเรื่องแบบนี้ไวจริงๆเลยนะนาย
<laughs> ใช้แบบนี้สบายดีจังเลย เสร็จแล้วต่อไปก็ วาดรูปให้เสร็จเลย <laughs> ต่อไปวาดรูป เอาล่ะทีนี้ก็ทำการบ้าน อืมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
ฮะอ้าว อุ้ย
โนบิตะ
ว้าย
เฮ้ย
โดราเอมอนโถ่ตกใจหมดเลยอะ
เฮ้ย ฉันจะไม่ยอมให้โนบิตะเอาไปใช้แบบนี้หรอกนะการบ้านก็ต้องทำด้วยตัวเองสิเข้าใจหรือเปล่าอ่ะจะมาเหลอแหลอีกเหรอไปทำการบ้านให้เสร็จ
เนาะ
ไม่ทำการบ้านแล้วจะเก่งขึ้นมาได้ยังไงกันเล่านายนี่ไม่ไหว
งั้นฉันใช้อย่างอื่นก็ได้ขอยืมหน่อยนะ
เฮ้ยถ้าไม่ใช้ขี้โกงแบบเนี้ยให้ยืมก็ได้เอา
ไปกันแล้วนะเดี๋ยวค่อยใช้ทำการบ้านก็ได้
เอ๊ะเอ๊ะ อ้าเฮ้ยแหมกวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนึงร่วงอยู่นั่นแหละ
ชิซุกะจ๋า
อะโนบิตะ
กวาดใบไม้เหนื่อยแย่เลย
ก็ใช่นะสิกวาดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหมดสักทีร่วงตลอดเวลาเลย
งั้นให้ฉันช่วยนะ
เอ๊ะ
เอาเลย
โอ้โห
ชิซุกะดีใจใหญ่เลย <laughs> ดีแล้วเนอะ
ใจแอนนะนะขี้ขลาดจะตายไปอ่ะ
เฮ้ย
ใจแอนน่ะเหรอ
ใช่ใช่แล้วล่ะเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยกลัวอะไรนะแต่ตอนกลางคืนยังไม่กล้าเข้าห้องน้ำเองเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
ใจแอนน่ะเป็นแบบนี้แหละรู้ไหมไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เนอะ
แกว่าฉันเป็นอะไรนะ
เออไปแล้ว
อ่าคือว่านายก็อยากฟังเหมือนกันเลยว่าจะเห็นใจแอน
ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นเมื่อกี้แกพูดว่าฉันเป็นยังไงนะสุดอะ
เออเปล่านะฉันไม่ได้พูดนะ
ทำไมล่ะพูดค้างไว้ก็พูดต่อให้จบสิเมื่อกี้พูดไม่หมดเลยนี่นะ
ก็บอกว่าไม่มีอะไรไงล่ะเชื่อฉันสิใจแอนนะ
แต่ฉันอยากฟังแฮะ
อ๋อใจแอนนะนะเอออ่าหมอนั่นน่ะเก่งแต่เรื่องใช้กำลังแต่ว่าสมองไม่ได้เรื่องเรียนก็ไม่เก่งแต่ชอบอวดทุกเรื่องเลยน่ะ
ไอ้เอ้ย มันจะบ้าไปแล้วนะแก
ขี้โม้ขี้เก๊กด้วยอ่ะเออใจแอนเดี๋ยวก่อนสิคุยกันก่อนสิ
คุยเหรอเอาไว้หมัดนึงก่อน
ไปดีกว่า
ไอ
โดราเอมอนนะ ตอนนี้แหละ ทำการบ้าน ว้าว การบ้านเสร็จแล้ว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  เฮ้ยอะไรเนี่ยยังไงกันทำผิดหมดเลยเหรอโถ่เอ้ยมันนั่งแก้ที่ผิดเนี่ยโอ้ยมันยากยากจริงๆยากจริงกว่าทำใหม่ๆอีกนะเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ผิดไอ้ตรงนี้ก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดอีกแล้วโอ้ยแย่จังเลย
ก็ที่ทำค้างเอาไว้มันผิดนะมันก็เลยผิดต่อไปจนเสร็จแบบนั้นไงเฮ้ยไม่ไหวนอนดีกว่า
โอ้ยตรงนี้ก็ผิดนี่ก็อีกโอ้ยรู้อย่างงี้ไม่ใช่ดีกว่า